ถือมาคันเดียวน้องนี้จัดจบให้ได้แน่นอนค่ะ คันนี้เลทผ่อนเบาๆเพียง 4,000 บาทเท่านั้นนะคะ กับเจ้า MITSUBISHI TRITON คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2.5 GL นะคะ ปี 2017 ด้านหน้าได้อะไรไปบ้างไปดูกันเลย คันนี้นะคะเป็นปี 17 แต่บอกเลยว่าสภาพน้องสวยมากๆนะคะ สีนะคะ ตัวรถได้เป็นสีขาว standard จากโรงงานส่วนด้านล้อนะคะ จะได้เป็นล้อแม็ก TE 37นะคะ คันนี้ได้แต่งล้อแต่งซิ่งทั้งหมด 4 วงเลย เดี๋ยวน้องนี้จะพาเข้ามาดูด้านในกันต่อค่ะ คันนี้นะคะได้เป็นระบบปรับไฟฟ้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัย 3 ก้านนะคะ วิทยุระบบแอร์ใช้งานได้ปกติค่ะ ส่วนด้านเกียร์จะได้เป็นเกียร์ 5 สปีดนะคะ เบาะภายในเป็นเบาะหนังสีเทานะคะ สวยๆไปเลย ส่วนด้านตู้ของเรานะคะ จะได้เป็นตู้ตัดใหม่ขนาด2เมตร10จดทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อยสำหรับร้านของเรานะคะ มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ลูกค้านะคะ ถึงบ้าน 77 จังหวัดเลยนะคะ ราคาค่าตัวน้องคันนี้นะคะ อยู่ที่ 259,000 บาท หรือเลทผ่อนเบาๆเพียง 4,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ออกรถกับเราเอกสารไม่ยุ่งยากติดต่อหาน้องนี้เลยค่ะ